สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์เกษตรรถไถมือสองมีรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เข้ามาหนึ่งคันค่ะ มาดูรีวิวกันค่ะ ตัวนี้เป็นคานโค้งนะคะ ลูกค้ายางเดิมสีเดิมหมดเลยค่ะ ดูด้านตัวรถค่ะ สายสายเดิมหมดเลย มาดูด้านเบาะกันค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ชั่วโมงค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้ ด้านยาง มาดูด้านข้างหลังกันค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันหน้า ผานคูโบต้าและโรตารี่ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นค่ะ ตัวนี้ ครบเลย ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้เลย ผานเดิม ข้างหลังเดิมหมด พี ที โอ ไม่เคยใช้งานเลยค่ะ ยางเดิมค่ะ มาดูด้านข้างๆกันค่ะ เดี๋ยวจะเราจะรีวิวให้ดูนะคะ เครื่องมาร์กเดิมหมดเลย มาลองเครื่องกันค่ะ มาพร้อมดันหน้าโรตารี่และผานพวนราคา สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สามารถมาดูรถได้ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ แปดเก้าสามเจ็ด ค่ะสนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ แปดเก้าสามเจ็ด สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นด้านหน้าโรตารี่ผานพวน สมพงษ์เกษตรรถไถมือสองค่ะ